สวัสดีค่ะพี่พัดค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่พัฒน์
ะ
ะจ้ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพี่พัดค่ะ เป็นคลิปที่สาม
ครับ
เนาะพี่พัดเนาะ
ค่ะคลิปที่สาม คลิปที่สาม
ค่ะคลิปที่สามของงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
ค่ะ
ได้ยินว่าพี่พัดฝันฝันเมื่อใดพี่พัด
ฝันคืนก่อน
ฝันเมื่อคืนก่อน
แม่นค่ะ
แสดงว่าเป็นคืนวันพระแม่นบ่คืนก่อนนี่
แม่นบ่ฮึ จักเด้อ จำบ่ได้แล้วเด้อนี่คืนก่อนวันพระ
ค่ะคืนก่อนเป็นคืนวันพระเนาะฝันว่าจังไดพี่พัด
ค่ะ ฝันว่าตอนแรกอะเจ้าของอะไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำจักไปอาบน้ำเรือนไผใด
ค่ะ
อาบน้ำสระผมอย่างดีเนาะ อันในความฝันเพิ่นนั่นว่า โตน่ะฟ้าวอาบน้ำสระอันหยังออกเพิ่นน่ะ สระโชคร้ายออกเพิ่นละ ล้างความโชคร้ายออกเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นเพิ่นว่าเดะ จักผู้ใดเว้าเดะในฝันน่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าอั่น โตอาบน้ำนี่คือว่าโตสิได้สระความโชคร้าย จะมีแต่ความโชคดีมาหาเพิ่นว่า อีหลีบ่แม่ใหญ่เพิ่นว่า เราได้เดินได้ว่าอีกเดะ เราก็ว่าเออสาธุเด้อลูกหลานแฮ่งทุกข์แฮ่งยากก็เลยว่าจั่งซี้นะ
อืม ค่ะ
เพิ่นว่าฟ้าวอาบฟ้าวอาบออกมาสิมีคนเอาแนวให้เพิ่นว่าจั่งซี้ บัดนี้เราก็อาบน้ำปกติแหล้วเนาะ อาบแล้วอาบจนแล้วละสระผมสระหยังออกมาใส่เสื้อผ้าเพิ่นก็ยืนท่าอยู่ มาแล้วล่ะบ่นางเพิ่นว่า มานี่สิมีคนเอาแนวเอาหยังมาให้โตเพิ่นว่า อิหยังล่ะแม่ใหญ่เราก็เลยว่า เพิ่นก็มามามาโลดเพิ่นเราก็ย่างไปไปผู้เดียวพร้อมเดะลูกเต้าจักไปอยู่ไสในฝันน่ะ
ค่ะ
ไปผู้เดียวย่างไปเพิ่นก็ว่า นี่มาเอานี่อ้ายนี่สิเอาสร้อยให้เพิ่นว่า อ้ายน่ะก็ถือสร้อยทองใส่ตลับมาใส่มือเราใส่ให้ในคอ เอ้า อิหยังล่ะอ้ายเอามาให้ข้อยเฮ็ดหยัง เอาไปโลดเพิ่นว่า ทองประมาณเส้นประมาณเส้นบาทหนึ่งนี่ล่ะสร้อยเอ้า
อืม
เจ้าเอามาแต่ไส อ้อ อ้ายเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ อ้ายนั่นก็อ้ายในหมู่บ้านเรานี่ล่ะ คนรู้จักกันนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
แล้วอ้ายไปเฮ็ดงานกรุงเทพอ้ายเลยซื้อมาฝากโต เพิ่นก็บ่ได้ฝากเราผู้เดียวเดะ คนนั่งอยู่ข้างข้างเพิ่นให้เบิดทุกคนเดะ
โอ้
แม่น คนนั่งอยู่ข้างข้างเพิ่นก็ให้เบิด แม่ใหญ่นั่นก็ได้ แม่ใหญ่ที่มาเอิ้นเรา อั่น ไป อั่น ท่าเราอาบน้ำอยู่นั่นเพิ่นก็ได้
ค่ะ
เอื้อย แม่ใหญ่ก็ได้คือกันเพิ่นว่า อั่น บักหล้ามันซื้อมาฝากทุกคนเท่าละนางเพิ่นว่าจั่งซี้ เราบอกอ้ายเออเออเออขอให้อ้ายเฮ็ดนั่น อั่น ร่ำรวยเด้อ เราก็ยังได้เว้าเดะ
อืม
เฮ็ดหยังก็ค้าขายขึ้นเด้อพู้นแหล้ว เว้ากับเพิ่น
ค่ะ
นั่นล่ะ บัดนี้เราก็เลยย่าง อั่น อ้ายไปแล้วบ่ เออ ไปก่อนเพิ่นว่า อ้ายสิเมือแล้ว เออ เมือเลยโชคดีเด้ออ้าย ยังได้เว้าส่ำนั้น ก็เลยตื่นจ้ะ
อืม ฝันซ้ำนี่
ความจำสาม
แม่นค่ะ
อืม
บัดอายุเพิ่นผู้เพิ่นซื้อทองมาให้น่ะรู้จักอยู่บ่พี่พัฒน์
โอ้ อายุเพิ่นบ่รู้เลย เพิ่น เพราะเพิ่นไปเฮ็ดงานหลายปีแล้วเนาะ
ค่ะ
บ่รู้จักอายุเพิ่นเดะ
บาดนี้แม่ใหญ่เด้บัดนี้แม่ใหญ่ที่มาเอิ้นน่ะ ที่พา
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่เนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นอายุหกสิบแปดเดะ
เพิ่นบอกอายุพร้อมแม่นบ่
เออ เราเราได้ถามเพิ่นอยู่ในฝันเราได้ถามเพิ่นอยู่
อืม พี่พัดถามเพิ่นว่าจั่งใด
เราว่า อั่น แม่ใหญ่เจ้าอายุเท่าใดเจ้าคือได้ อั่น มานี่ เราบ่ เราก็หกสิบแปดแล้วเพิ่นว่าเรา อั่น ว่า ว่าคลับคล้ายคลับคลาได้ถามเพิ่นอยู่ เพิ่นยังได้บอกอยู่ว่าหกสิบแปด
อืม หกสิบแปดปี
แม่น
สิบแปด
โอ้ แต่ว่าบ่รู้จักเพิ่นแม่นบ่
บ่ บ่ บ่รู้จัก แต่แม่ใหญ่น่ะบ่รู้จัก
อืม
แต่ว่าแต่ อิหยัง
บัดจั่งใดจั่งใดบัดนี้ตัวเลขคุณคุณพี่นี่สิให้ตัวใดน้อ
อยากกินน้ำ
อั่น คันสร้อยเขาก็ว่าหนึ่งหนึ่งแหล้ว คันสร้อยทอง
ถ้าสร้อยทองเขาว่าหนึ่งหนึ่งแม่นบ่
แม่น
อื
กินหม่ำๆละบัดนี้
ม
อ่าไปมัมๆไปลูกไป
อืม สร้อยทองนี่หนึ่งหนึ่งสิบ่เป็นหนึ่งศูนย์นำบ่
แม่น บ่รู้เด้อตีเอาตีเอาอืม
เพราะว่าสร้อยนี่มัน หรือบ่ก็อาจสิเป็นสี่
เนาะจักเขาจักเขาว่าจั่งใดมันเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งสี่บ่
เพราะว่าสร้อยน้ำสี่ อาจสิหนึ่งสี่หรือสี่ศูนย์ก็เป็นไปได้เพราะว่า
อ๋อสี่ศูนย์
สร้อยนี่มันเป็นวงกลมสร้อยนี่มันเป็นวงกลมเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น
แล้วก็สร้อยนี่น้ำสี่น้ำสอง
แต่ก็อย่าลืมอายุพี่พัดเนาะ
ค่ะอาจสิเป็นสี่ศูนย์หรือสองศูนย์ก็เป็นไปได้
อายุก็สี่ศูนย์คือ
ครับ
หรืออาจสิสามศูนย์ก็เป็นไป
เก่า
อ่าเนาะ
ได้ ค่ะ
อายุพี่พัดจักปีเนาะ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบเนาะ
ค่ะ
อืม
อ๋อมีคนเอาสอยมาให้
อายุสี่สิบปีเนาะค่ะ
อยากไปไสบูบัดนี้
ค่ะ
อยากไปเลาะอ่ะ
ไปเอานมในเรือนไปลูกไป
สี่สิบกับ
อยากไปนมอยากเอานม
อายุสี่สิบปีกับไออายุคุณยายเนาะคุณยายนี่
อายุคุณยายหกสิบแปด
หกสิบแปดปีเนาะเป็นแนวทางในงวดนี้กับหนึ่งหนึ่งที่
ค่ะ
ครับ
พี่พัฒน์ให้มา
แม่นเพิ่นว่า
ส่วนอายุผู้ชายที่เอาทองมาให้บ่รู้จักเนาะจำบ่ได้
บ่บ่รู้จักค่ะบ่รู้เพราะว่า
อืม
แต่ว่ารู้จักเพิ่นอยู่
รู้จักเพิ่นอยู่แต่เพิ่
ครับอ่ะ
ค่ะ
นไปโดนแรงแล้วเลยบ่รู้
อ่ะ
ค่ะ
ว่าเพิ่นอายุเท่าใด
หลานหน่อยงอแงนะครับเพิ่นอยากไปกินนม
ค่ะ เป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่พัฒน์ได้หลายค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่พัฒน์
ค่ะกลับมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพี่พัฒน์ค่ะในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะพี่พัฒน์เพิ่นฝันเป็นคลิปที่สามค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปอาบน้ำเพิ่นว่าจักอาบน้ำอยู่ไสจักอาบน้ำอยู่เฮือนไผบ่ฮู้เนาะค่ะแล้วมีผู้เฒ่าผู้หญิงเนาะค่ะบอกเพิ่นว่าอาบน้ำน่ะดีแล้วเนาะค่ะอาบน้ำสะล้างสิ่งบ่ดีสิ่งสกปรกสิ่งชั่วร้ายออกจากร่างกายเพิ่นว่าแล้วก็สิมีแต่โชคดีเพิ่นว่าค่ะมีแต่ความโชคดีเข้ามาในชีวิตเพิ่นว่าค่ะฟ้าวอาบเร็วๆเพิ่นว่าแล้วสิมีคนเอาของมาให้เพิ่นว่าค่ะเพิ่นบอกพี่พัดแนวนี้เนาะค่ะพี่พัดนี่ก็เลยฟ้าวอาบเพิ่นว่าอาบแล้วล่ะก็มีผู้ชายเนาะค่ะคนในหมู่บ้านนี่ละเพิ่นว่าค่ะเอาสร้อยมาให้เพิ่นว่าเอาสร้อยมาให้เส้นหนึ่งเพิ่นว่าค่ะพี่พัดก็ได้รับเอานำเพิ่นว่าบ่ได้ให้แต่พี่พัดได้เพิ่นว่าให้เบิดทุกคนที่นั่งอยู่ข้างๆกันเพิ่นว่าเอามาแจกเพิ่นว่าหนักประมาณบาทหนึ่งนี่ละเพิ่นว่าค่ะฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าพี่พัดก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะหกแปดนี่เป็นอายุของแม่ใหญ่เนาะค่ะเพราะว่าในความฝันนี่พี่พัดว่าจำได้ว่าได้ถามอายุแม่ใหญ่เนาะค่ะหรือว่าผู้เฒ่าผู้หญิงผู้เฒ่าที่ได้เว้ากับพี่พัดเนาะค่ะอายุเพิ่นหกสิบแปดปีเพิ่นว่าค่ะหนึ่งหนึ่งนี่เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะเพิ่นว่าถ้าฝันแนวนี้นี่ฝันเห็นสร้อยนี่เพิ่นตีเป็นหนึ่งหนึ่งเพิ่นว่าค่ะสร้อยเส้นหนึ่งเพิ่นว่าค่ะแล้วก็สี่ศูนย์นี่เป็นอายุของพี่พัดเนาะค่ะพี่พัดนี่อายุสี่สิบปีค่ะเป็นแนวทางในคลิปที่สามของพี่พัดค่ะที่เพิ่นให้ตัวเลขมาเนาะค่ะมาเบิ่งกันค่ะว่าพี่พัดนี่เพิ่นฝันทั้งเบิดสามฝันสามคลิปเนาะค่ะมาเบิ่งคลิปแรกของเพิ่นค่ะว่าเพิ่นฝันว่าจังไดค่ะคลิปแรกหรือว่าคลิปที่หนึ่งของพี่พัดเนาะค่ะความฝันเพิ่นคลิปนี้เพิ่นฝันว่า ตาเพิ่นมันเจ็บเพิ่นว่าค่ะแล้วเพิ่นก็เลยไปหาหมอเพิ่นว่าหมอก็เลยควักลูกตาเพิ่นออกมาหน่วยหนึ่งเนาะค่ะลูกหนึ่งเนาะค่ะควักออกมาข้างหนึ่งค่ะเป็นลูกเลยเพิ่นว่าแล้วเลือดก็ไหลออกเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่เจ็บเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยถือลูกตาเพิ่นนั่นกลับบ้านเพิ่นว่าค่ะในความฝันฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะ พี่พัดนี่ก็เลยให้ตัวเลขมากก็คือศูนย์หนึ่งสองเพิ่นว่าเลขตีจากฝันเนาะค่ะแล้วก็สองห้านี่เป็นวันที่เกิดเพิ่นค่ะเพิ่นเกิดวันที่ยี่สิบห้า สี่สิบนี่เป็นอายุของพี่พัดเองพ่อสอเกิดของเพิ่นก็สองห้าสองเจ็ดเนาะค่ะแล้วก็ห้าสิบนี่ตีจากฝันเพราะว่ามือเป็นห้าเพิ่นว่าหน่วยตาเป็นศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นกำหน่วยตากลับบ้านเนาะค่ะเป็นแนวทางในคลิปที่หนึ่งค่ะ ไปเบิ่งคลิปที่สองกันค่ะว่าพี่พัดเพิ่นฝันว่าจังได คลิปที่สองนี่พี่พัดเพิ่นฝันว่า มีผู้หญิงเนาะค่ะ ในหมู่บ้านนี่ล่ะเพิ่นว่าฝันเกี่ยวแต่ว่าเพิ่นแถหัวโลนว่าซั่น เอิ้นพี่พัดนี่ไปเอาเลขเนาะค่ะเลขก็หมายถึงว่าเอาเงินเนาะค่ะไปเอาเงินว่าซั่นเอาเงินให้พี่พัด เป็นจำนวนเงิน หนึ่งสองศูนย์เนาะค่ะ หนึ่งสองศูนย์แต่ในความฝันนี่เพิ่นเอาเงินให้ ใบพันก่อนเนาะค่ะแล้วก็มาใบยี่สิบแต่ว่าพี่พัดนี่จับใส่กัน เป็นหนึ่งสองศูนย์ค่ะเป็นเลขจำนวนเงินเนาะค่ะ แล้วก็สิบสองนี่เป็นจำนวนเงินคือการตัดออกมาเนาะค่ะตัดออกมาจากเลขสามตัวเป็นสิบสองเพิ่นว่าเพิ่นให้มาในคลิปที่สองเนาะค่ะ แล้วก็เจ็ดสองนี่เป็นตัวกันเพิ่นว่าเพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันเพิ่นว่าค่ะกันไว้นำแน่เพิ่นว่าค่ะเจ็ดสองแล้วก็ห้าสามนี่เป็นอายุของคนที่หูจักเนาะค่ะอายุห้าสิบสามปีค่ะเป็นแนวทาง ของคลิปที่สองเนาะค่ะความฝันที่สองของผีพัดค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับผีพัดเบิดสุขูสุคนค่ะเลือกเอาเด้อค่ะมีอยู่สามฝันเนาะค่ะสามคลิปก็เลือกเอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะว่ามักตัวใดชอบตัวใดเนาะค่ะเลือกเอาตัวนั้นค่ะแต่ว่าก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำแน่ค่ะกันไว้ค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ